สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คุณเบสคำสิงห์ที่เคารพรักสู่คู่สู่คนนะคะพี่น้อง หวังว่าพี่น้องทั่วประเทศไทยคงสิติดตามรับชมการไลฟ์สดนะคะ ทางของโรงพยาบาล The Art Plastic Surgery Hospital นะคะพี่น้อง ซึ่งเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่ง The Art นะ ในการไลฟ์ครั้งนี้ อินฟลูชื่อดังของประเทศไทย บอสบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้อง ร่วมกับน้องเบสคำสิงห์ ในการไลฟ์ขาย เขาเรียกว่าอะไร ขายโปรของโรงพยาบาล ซึ่งเป็นโปรแห่งความสวยค่ะพี่น้อง ยกตัวอย่างเช่นเลเซอร์ ฟิลเลอร์ โบท็อกซ์ โมติน่า เป็นต้นนะคะพี่น้อง จากราคาเต็มกะดำลงมาเป็นราคาที่เป็นเขาเรียกว่าราคาโปรนะคะ ของทางโรงพยาบาล The Art Plastic Hospital นี่นะคะ เป็นการไลฟ์สดมาราธอนนะ 2025 เป็นการไลฟ์สดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีเพิ่นว่า เป็นเทศกาลไหนก็สู้เทศกาลความงามของ The Art นี้ไม่ได้ ทั้งสองก็ไปร่วมไลฟ์สด โดยมีระยะเวลาให้ 1 ชั่วโมงจาก 18 นาฬิกาถึง 1 ทุ่มค่ะพี่น้อง ในชั่วโมงหนึ่งเนี่ย มีเงื่อนไขบอกว่า คนก่อนเขามีผู้ติดตามหรือมียอดวิวที่เข้ามาชมเท่าไหร่ คุณจะต้องทำได้เกิน แล้วยอดขายคนก่อนเขาทำไว้เท่าไหร่ คุณจะต้องได้เกิน คนเก่ามียอดวิวที่ 33,000 ค่ะพี่น้อง บอสบิ๊กกับน้องเบสคำสิงห์ มีผู้เข้าไปชม 38,000 นั่นแสดงว่าเกินหรือทะลุเป้าชนะนะคะพี่น้อง ทีนี้ยอดขายคนเก่าเขาขายเอาไว้ที่ 3,300,000 บาทนะคะพี่น้อง แต่บอสบิ๊กกับน้องเบสคำสิงห์ขายได้ 3,800,000 บาทค่ะพี่น้อง โอ้โห สุดยอดมาก นั่นแสดงว่าทะลุเป้าค่ะพี่น้อง ทั้งยอดไลฟ์และก็ยอดขาย ที่นี่เมื่อทะลุทั้งสองยอด จริงๆ แล้วถ้าทะลุยอดขายเนี่ย ก็จะได้เงินสด 500,000 บาท บ่ทราบว่าเป็นเงินสดหรือกิฟต์ไวเชอร์ แต่ว่าได้ 500,000 บาท คราวนี้ทะลุทั้งสองอย่าง ทั้งยอดขายแล้วก็ยอดวิวค่ะพี่น้อง ก็เลยมีการจัดโปรเป็นเขาเรียกว่าสมนาคุณ FC เนาะ คืนกำไรให้ลูกค้า เป็นโปรโบท็อกซ์นะคะ 10 คน โอ้โห ไม่ธรรมดาค่ะพี่น้อง จัดโปรโบท็อกซ์ให้กับ FC แฟนคลับ ที่เข้ามากด จับจองโปรดังกล่าวนี้ 10 ท่านค่ะพี่น้อง เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอแสดงความยินดีกับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อินฟลูเอนเซอร์ตัวยง มือหนึ่งของประเทศไทยก็ว่าได้เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็เป็นซีอีโอค่ายเพลง เป็นผู้บริหารวงโตเกียวมิวสิกนี่แหละค่ะพี่น้อง มื้อนี้เดินทางจากเขาใหญ่ไปกรุงเทพมหานคร The Art Plastic Surgery Hospital โรงพยาบาลเฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่ง The Art นะคะพี่น้อง ร่วมกับน้องเบสคำสิงห์ ป๊าด ปังไม่หยุด ฉุดไม่อยู่ บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ พร้อมกับน้องเบสคำสิงห์ อินฟลูตัวยงนะคะ ดาราภาพยนตร์ชื่อดัง สวยสด คนนี่พี่น้องเอ้ย รัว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  นาทีนี้เพิ่นบอกว่าถ้าทะลุเป้า ให้สบตากันในภาพพี่น้อง ให้สบตากัน 7 วิ บอสบิ๊กกะพริบตาตั้งหลายเที่ยว หน้าแดง เอฟซีบอก ส่วนน้องเบสนั้นยิ้มตลอด เปล่งประกายตลอดพี่น้อง โอ้ย แอดเราแบบฟิลมากค่ะพี่น้อง ฟินหลายๆ ฟิน ฟินมากๆเลย ไม่รู้จะพูดยังไง เอาละค่ะพี่น้อง ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองท่าน ประสบผลสำเร็จทะลุเป้าทั้งสองอย่าง ทั้งยอดขาย แล้วก็ยอดผู้ติดตามหรือวิวที่เข้าชมในค่ำคืนนี้นะคะพี่น้อง เอาละค่ะ นั่นแอดก็เลยนำข่าวนี้ ฟังตลอดจนจบเด้อพี่น้อง มาเล่าข่าวให้พ่อแม่พี่น้องฟังแล้วก็เป็นของขวัญก่อนนอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ